Audio Jungle.
Be heroes of your own stories. จงเป็นฮีโร่ในเรื่องเล่าของตัวเอง ดิฉัน นางสาว Hathaichanok Wangjit กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนแกศึกษาพัฒนา
ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนสิรินธร ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการทำงาน ณ โรงเรียนแกศึกษาพัฒนา ปี 2561 ครูผู้ช่วย ปี 2563 ครูคศ1 ปี 2567 ครูคศ2 ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่ ประจำปีการศึกษา 2567 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบไปด้วย รายวิชาเคมี รายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม และยังมีรายวิชาลูกเสือ และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ พัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา แหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เนื้อหา และบริบท รูปแบบที่มักใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น 5E PBL และ BBL ร่วมกับนวัตกรรมการสอนของข้าพเจ้า คือ ชนกโมเดล หลังการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการบันทึกหลังแผน เพื่อการพัฒนาหรือแก้ไขการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการตกแต่งห้องเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ปรึกษา และผู้เรียนในรายวิชาเป็นรายบุคคล มีการประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนผู้เรียนอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงิน การระดมทรัพยากรทางการศึกษา ด้วยความซื่อสัตย์ ซื่อตรง เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน นอกจากหน้าที่พิเศษแล้ว ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ เต็มกำลัง มีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอนดี Smart Teacher รางวัลครูผู้สอนนักเรียน งานศิลปหัตถกรรม ได้แก่ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรม YC ชั้น ม.4 ถึง ม.6 รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ชั้น ม.1 ถึง ม.3 รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมวาดภาพระบายสี ชั้น ม.4 ถึง ม.6 และรางวัลการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาอังกฤษ ข้าพเจ้ามีผลการทดสอบ CEFR Level อยู่ในระดับ B2 ทั้ง 4 ทักษะ ทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาความรู้ตนเองในเรื่องการเบิกจ่ายเงินราชการของมหาวิทยาลัยศิลปากร และการอบรมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูและวิธีการสอน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่เสมอ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาตัวแทนความคิดรายวิชาเคมีของผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยการเรียนรู้ในห้องเรียน ด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ MCIS ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ อธิบายและระบุรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์ สร้างโครงสร้างรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์ และมีความใฝ่เรียนรู้เรื่องรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และผู้เรียนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้รายวิชาเคมีเพิ่มเติม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากผลการศึกษาการใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ MCIS ผ่านกระบวนการ Active Learning พบว่าผู้เรียนสามารถระบุรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์ของสารประกอบที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้อง และสามารถเขียนรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้ และสามารถร่วมมือกันทำงานเป็นกลุ่มได้ และผู้เรียนจะได้สังเกตสิ่งที่ตนเองสนใจ อยากเรียนรู้ แล้วศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม นำไปเชื่อมโยงต่อยอดกับความรู้และประสบการณ์เดิมที่มีอยู่ เกิดเป็นความรู้ใหม่ จากการประเมินจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะ ผู้เรียนร้อยละ 100 ผ่านเกณฑ์การประเมิน อยู่ในระดับดีมากทั้ง 3 ด้าน